Hey, hey, hey. Good to see you. Come on in, let's go. Yeah! Let's go!
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฟิร์นศิรัทยาอิสระภักดีค่ะ
ไว้ครับ นิติรัชนคตครับ
เราสองคนมาพร้อมกับรายการ SME มีกึนรายการที่จะให้
SME มีกึ๋น
SME ไทยได้โชว์ของ
และมองให้ขาดครับ
คำถามที่จะถามไว้ก็คงหนีไม่พ้นไว้วันนี้จะพาคุณผู้ชมกับเฟิร์นไปไหนคะ
ถูกต้องครับเฟิร์นทุกอาทิตย์เลยนะครับ วันนี้ว่าจะพาคุณผู้ชมและเฟิร์นไปที่บริษัท มิตรแมน มาร์เก็ตติ้ง แอนด์ เอนจิเนียริ่ง จำกัดครับ เป็นผู้ผลิตถาดพลาสติกที่ใส่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รวมไปถึงอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆด้วยเฟิร์นนึกออกหรือเปล่า
ค่ะ อ๋อเวลาที่เราซื้อพวกฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะหรือว่ากล้องถ่ายรูปก็จะมีถาดพลาสติกที่ขึ้นรูปตามชิ้นงานนั้นๆจะได้ขนส่งแล้วก็ไม่สร้างความเสียหายให้กับสินค้าจำได้เหมือนกัน
ใช่ จำได้ไหมครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วครับที่นี่ก็ยังผลิตถาดพลาสติกที่ใส่อุปกรณ์รถยนต์รวมไปถึงอุปกรณ์ของโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆด้วยนะ
อ๋อ ความน่าสนใจเหล่านี้นะคะเดี๋ยวไว้พาไปดูแน่ในช่วงของโชว์กึ๋นค่ะส่วนช่วงวัดกึ๋นนะคะเดี๋ยวเฟิร์นจะพาไปคุยกับผอ.เสือจาก ISMED เหมือนเดิมนะคะว่าถ้าดูธุรกิจนี้แล้วนะคะวิเคราะห์แล้วกึ๋นของเขาอยู่ที่ไหนหรือว่าจะต่อยอดธุรกิจได้ยังไงบ้างค่ะ
ใช่ครับ ตอนนี้พักก่อนกันดีกว่า
ได้เลยสักครู่เดียวค่ะ ไว้รู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถาดบรรจุภัณฑ์พลาสติกเนี่ยเฟิร์นเองก็เห็นบ่อยๆนะคะแต่ว่าเฟิร์นเองแล้วก็เฟิร์นว่าคุณผู้ชมหลายคนก็เป็นก็คือเวลาซื้อของมาเนี่ยไม่ได้สนใจถาดพลาสติกหรอก
สนใจของข้างใน
ใช่อยากรีบๆแกะแล้วก็อยากเอาของมาใช้เต็มที่แล้วนะคะแปลว่าเจ้าของของธุรกิจ Midman Marketing and Engineering เนี่ยต้องเก่งมากๆเลยนะหาโอกาสของธุรกิจที่หลายๆคนอย่างเฟิร์นเองมองไม่เห็นด้วย
ครับเฟิร์นคุณประทีปที่ไว้ได้พูดคุยมานะครับเมื่อก่อนเขาเป็นเซลล์มาก่อนเขาจึงมี connection
ค่ะ
และธุรกิจเริ่มแรกที่เขาประกอบธุรกิจนะครับคือธุรกิจ trading หรือว่าซื้อมาขายไป
อ๋อ
และหลังจากนั้นเขาก็มีหุ้นส่วนเปิดโรงงานขึ้นมาดันโดนหุ้นส่วนโกงครับเฟิร์น
ค่ะ โอ้น่าสงสารเหมือนกัน
น่าสงสารมากเป็นเฟิร์นเฟิร์นท้อไหม
ท้อเหมือนกันนะคะ
ต้องนับหนึ่งใหม่หมดเลยเนาะแต่ว่าคุณประทีปเขาไม่ท้อครับทุกวันนี้ก็เปิดโรงงาน2ที่เลยที่จังหวัดลำพูนกับปราจีนบุรีครับ
ใช่ อือฮะ อยากรู้แล้วนะคะว่าการสัมภาษณ์แบบเต็มๆนะคะกับนักธุรกิจที่เก่งแบบนี้จะน่าสนใจแค่ไหน
ใช่ครับ
เดี๋ยวไว้พาไปดูเนาะ
คุณผู้ชมครับช่วงโชว์กึ่นวันนี้น่าสนใจอีกแล้วนะครับเพราะตอนนี้เราอยู่ที่บริษัท Midman Marketing and Engineering จำกัดนะครับซึ่งเป็นโรงงานผลิตเจ้าสิ่งนี้ครับ แผ่นพลาสติกที่ใส่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รวมไปถึงอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาพิสูจน์ครับว่าเขามีกลิ่นอะไรโชว์เราบ้างเดี๋ยวตามมากันเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณประทีป
สวัสดีครับ
ที่มาที่ไปของ มิตรแมน มีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับเมื่อก่อนได้ข่าวว่าคุณประทีปเนี่ยถนัดด้านการขายมาด้วย
ครับ คือผมเริ่มต้นมาจากการเป็นเซลล์ขายของนะฮะ
ครับผม
แล้วก็ต่อมาเจอกลุ่มลูกค้าที่อยากจะได้ ให้เราไปช่วย support ในเรื่องของถาดพลาสติก ก็เลยชวนให้มาทำ trading เริ่มต้นจากทำ
ครับ
trading ก่อน
คือซื้อมาขายไป
ซื้อมาขายไปนะทำ
ครับ
trading ทีนี้ปัญหาของการเป็น trading ก็คือเราไม่สามารถควบคุมเรื่องระยะเวลาการส่งมอบ แล้วก็ปัญหาของเรื่องคุณภาพ อันนั้นก็คือเป็นจุดที่บีบให้เราต้องทำโรงงานนะฮะแล้วก็เป็นครับแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราลำบากเพราะต้องเรียนรู้ตั้งแต่ต้นเพราะไม่เคยทำโรงงานมาก่อน
มาทำโรงงานเลย
นะฮะ
ก็คือตั้งแต่รู้แต่1เลยสตาร์ทแต่1 2 3 4 5จนมาสร้างโรงงานเองด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับถูกต้อง
ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ product ของเรามีอะไรบ้างครับผม
ผลิตภัณฑ์ของเราจริงๆเราเรียกว่าเป็นถาดบรรจุ นะฮะบรรจุภัณฑ์พลาสติกนะฮะกลุ่มลูกค้าของเราจะเป็นกลุ่มพวกอิเล็กทรอนิกส์และไฟฟ้าเครื่องใช้ไฟฟ้านะฮะ
คือส่งออกด้วยใช่ไหมครับตอนนี้
ส่วนใหญ่จะเป็นการส่งออกนะฮะเกือบ 100%
ลูกค้าของเรานี่มีประเทศอะไรบ้างครับ
ลูกค้ากลุ่มใหญ่ๆจะเป็นพวกกลุ่มของพวกบริษัทญี่ปุ่นที่ส่งออกในเมืองไทย
ครับผม
นะฮะกลุ่มยุโรปนะฮะแล้วก็มีกลุ่มในเอเชียเช่นสิงคโปร์มาเลพวกนี้เป็นต้นครับ
อยากให้คุณประทีปเล่าถึงการผลิตคร่าวๆครับก่อนที่จะมาเป็นถาดพลาสติกเนี่ยครับมีจุดเริ่มต้นอย่างไรครับ
จริงๆมันเริ่มจากrequirement ของลูกค้าซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่
ครับ
จะให้เป็นชิ้นงานหรือเป็นแบบมานะฮะ
ครับผม
แล้วเราก็จะเอาแบบหรือชิ้นงานมาออกแบบดีไซน์นะซึ่งในบริษัทของเราจะมีแผนกดีไซน์
ครับ
นะฮะตามความต้องการของลูกค้าแล้วก็ทำ mock up แล้วก็ทำแม่พิมพ์ นะฮะ
อืม
แล้วก็หลังจากทำแม่พิมพ์จนลงตัวแล้วก็ทำ test ตัวอย่าง จนลูกค้าพอใจถึงจะถึงขั้นตอนการผลิต
ครับผม
นะฮะการผลิตก็จะมีขั้นตอนการผลิตก็คือหลังจากที่ตรวจสอบแม่พิมพ์ถูกต้องแล้วนะฮะ ก็คือเริ่มผลิตนะ process ของการผลิตของเราเนี่ย เนื่องจาก เป็นถาดพลาสติกก็ต้องมาจากตัว raw mat ที่เป็นพลาสติกม้วนนะฮะ
ครับ
เราก็จะเอา raw mat เนี่ยเข้าเครื่องแล้วก็ผ่านความร้อน นะฮะ พอให้ ระบบของเราเป็นระบบ thermoform
ครับ
นะฮะก็จะต่างกับระบบฉีดซึ่งระบบฉีดจะต้องหลอมละลายแต่ thermoform นี่แค่ให้ความร้อนให้ตัวพลาสติกเนี่ยอ่อนตัวนะฮะ
อืม
แล้วก็ใช้ระบบสุญญากาศดูดเข้าหาแม่พิมพ์
ครับผม
นะฮะตามรูปแบบ แล้วหลังจากนั้นก็มาตัด นะตัดให้ได้ขนาดตามต้องการ ในระยะต้นที่ผมทำอยู่เนี่ยจะเป็นกลุ่มลูกค้าในกลุ่มของ อิเล็กทรอนิกส์และไฟฟ้า
ครับผม
นะฮะทีนี้ต่อมานี่มันมีเรื่องของความเสี่ยง นะฮะถ้าธุรกิจกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมันตกไปเนี่ย ผมก็เลยต้องกระจายความเสี่ยงมาในส่วนของ กลุ่มยานยนต์
ครับ
นะฮะแล้วก็จะมีกลุ่มของธุรกิจก่อสร้าง อาจจะมีกลุ่ม อื่นๆเพิ่มขึ้นหลายๆกลุ่มนะฮะเพื่อกระจายความเสี่ยงตอนนี้เราเริ่มจากไม่มีเซลล์ที่เป็นทางการนะฮะเราก็จะมีเริ่มมีเซลล์เป็นทางการ
ครับผม
ตอนนี้ก็จะเริ่ม กระจาย สร้างฐานการผลิตนะฮะเพราะว่า
ครับ
ตอนนี้กำลังการผลิตของเราเนี่ยค่อนข้างจะแน่น
จะแน่นอยู่
นะฮะผมเลยขยายโรงงานไปที่ลำพูน นะฮะ
แสดงว่ายอดสั่งเยอะตอนนี้
ก็เพิ่มขึ้นบ้างนะฮะ
ครับ
ลูกค้าของเราส่วนใหญ่เนี่ย มันเป็นเรื่องของความเร็ว
ครับผม
นะฮะ ไม่มีลูกค้าคนไหนชอบเก็บสต็อกไว้เยอะๆแล้วเก็บสต็อกนานๆเพราะนั้นเนี่ยรายการผลิตของเราเนี่ยเวลาลูกค้าให้
อืม
schedule มาจะค่อนข้างไวนั้นเราจะต้องทำให้เร็ว นะแล้วก็ จริงๆก็คือตามความพอใจลูกค้าลูกค้าให้มา ต้องการส่งพรุ่งนี้ก็ต้องพรุ่งนี้ต้องทำให้ทัน
ทำได้เลย
ต้องทำได้เลย
ส่งพรุ่งนี้เลยใช่ไหมครับโอ้โห
ก็ต้องส่งพรุ่งนี้ ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะนี้เพราะว่าธุรกิจตอนนี้ทุกอย่างต้องไวนะฮะ
ครับผม
ลูกค้ามีเป้าหมายอย่างเดียวคือ ถูกเร็วดี
ดีโอ้
นะฮะ
ตอนนี้ดำเนินธุรกิจมากี่ปีแล้วครับ
ประมาณ13 ปีครับ
13 ปีเคยเจออุปสรรคอะไรบ้างหรือเปล่าครับ
โอ้เยอะมากครับ
มีอะไรบ้างครับอุปสรรค
ตอนสตาร์ทก็เจอหลังปี 40 นั่นนะฮะภาวะเศรษฐกิจปี
ครับผม
40 เราจะต้องเจอปัญหาเรื่อง AEC
ครับ
นะฮะ
AEC จะรับมือยังไงบ้างครับ AEC
ที่ จะรับมือยังไงก็ จริงๆเป้าหมายของลูกค้าเนี่ย ผมท่องในใจเสมอเลยถูกเร็วดี นะฮะ
ถูกเร็วและดี
ครับต้องการเท่านั้น
3 อย่างเลยที่ยึดหลักเลย
ฮะ ทีนี้ถูกนี่ถ้าเราทำถูกทำยังไงนะฮะการทำถูกก็คือต้องบริหารจัดการส่วนหนึ่งกับคน
ครับผม
อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของเครื่องจักรนะฮะทำยังไงให้ speed เพิ่มขึ้นนะฮะผลิตได้มากขึ้น
ครับ
นะฮะตรงนั้นก็คือเรื่องของถูก และเร็ว
เร็วและดี
ส่วนดีเนี่ย ส่วนหนึ่งก็เครื่องจักร มีผลน้อยแต่ เรื่องของคนเนี่ยมีผลมากเพราะฉะนั้นต้องเพิ่มประสิทธิภาพของคนนะฮะ ทั้งในเรื่องของ
แรงงานเองด้วย
แรงงานด้วยฮะในส่วนของแรงงานแต่ว่าสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของจิตใต้สำนึก
ครับตอนนี้มีคนงานกี่คนครับ
นะฮะ ประมาณบวกลบ50ฮะ
50 คนโอ้โห 50 คนนี่ถือว่าเยอะนะครับ
ที่เฉพาะที่นี่ฮะ
มีการดูแลยังไงบ้างครับ50 คน
ทั่วไปครับ
ทั่วไป
เราจ่าย ค่าแรงตามมาตรฐานแรงงานนะฮะแล้วก็มีเรื่องของ OT มีเรื่องของเบี้ยขยันมีเรื่องของ เขาเรียก เงินค่ากะนะฮะ
ครับ
แล้วก็มี ในกรณีที่มีค่าที่พักให้พนักงานนะฮะ แล้วก็มีสวัสดิการอื่นๆตามที่โรงงานมาตรฐานทั่วไปที่ควรจะมี
ครับ
จริงๆอย่างที่ผมบอกนะฮะ ถ้า ความต้องการคือของลูกค้าต้องการของถูก
ครับ
ของเร็วแล้วก็มีคุณภาพ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือในเรื่องของ การพัฒนาบุคลากร
ครับอันดับแรกเลยพัฒนาบุคลากรก่อนเลย
นะฮะ อันดับแรกเลยฮะสำคัญที่สุดเพราะมันเป็นทีมงานที่เป็นจุดตั้งต้น
ครับผม
นะฮะอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของเครื่องจักร
เครื่องจักร
การผลิตนั้นเราจะต้อง ทำให้เครื่องจักรอยู่ในสภาพสมบูรณ์แล้วก็ผลิตให้ได้เร็วขึ้น นะฮะ
แล้วก็ยังคงคุณภาพด้วย
แล้วก็จะทำจากเดิมที่เราเคยทำแมนนวลเราต้องทำให้เป็นออโต้ให้ได้
ตอนนี้ใช่ไหมครับ
เพราะเพื่อเป็นการลดคอส
คุณประทีปอยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมไหมครับที่อยากมีธุรกิจของตัวเอง
คงต้องฝากในเรื่องของความ อดทนนะฮะ
ครับผม
คือธุรกิจเนี่ย การทำธุรกิจเนี่ยสำคัญที่สุดคือ มีใจที่จะสู้กับมันนะฮะแล้วก็มีความอดทนนะฮะ แล้วก็มีความมานะขยัน นะแล้วก็ สำคัญที่สุดคือเรื่องของบริการ นะฮะ การบริการเนี่ย นะเป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดความยั่งยืน นะฮะ
ครับผม ยึดหลัก3อย่างเลยใช่ไหมครับขอบคุณคุณประทีปมากเลยนะครับที่ให้ความรู้เราวันนี้นะครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เร็วถูกดีใช่ไหมคะ3สิ่งที่คุณประทีปบอกไว้ว่าตั้งใจทำเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าให้ดีที่สุดเก่งจริงๆเลยเนาะ
ใช่ครับนอกจากนั้นแล้วคุณประทีปยังบอกไว้ว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่กัดไม่ปล่อย
ยังไงคะ
ก็คือว่าพนักงานของเขานี่ต้องเก่งเครื่องจักรต้องเร็วและสินค้าต้องราคาถูกแล้วก็มีคุณภาพ
โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นคนมีของมากๆเลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าเฟิร์นจะพาคุณผู้ชมไปคุยกับผอ.เสือบ้างดีกว่านะคะไว้จะได้ไปฟังด้วยว่ากึ๋นของทางด้านคุณประทีปเนี่ยในมุมมองของนักพัฒนา SME เนี่ยอยู่ที่ไหน
ใช่ครับตอนนี้พักก่อนดีกว่าครับ
สักครู่เดียวค่ะ
กลับเข้ามาสู่ช่วงท้ายของรายการแล้วครับ
ช่วงนี้นะคะผอ.เสือจาก ISMED นะคะซึ่งเป็นนักพัฒนา SME รอเราอยู่แล้วค่ะ
ใช่แล้วครับผมนอกจากนั้นแล้วนะครับผอ.เสือจะดูว่าที่นี่มีกลิ่นอะไรโชว์เราบ้างครับ
ไปติดตามพร้อมกันในช่วงวัดกึ๋นเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะเราอยู่กับผอ.เสือนะคะจาก ISMED นะคะนักพัฒนา SME ตัวยงเลยนะคะที่วันนี้จะมาแบ่งปันมุมมองกับเราเกี่ยวกับธุรกิจของ มิตรแมน นั่นเองนะคะถามถึงความน่าสนใจก่อนเขาถือเป็นธุรกิจหนึ่งที่เราเองเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นโอกาสทางธุรกิจเลยก็ได้เฟิร์นเองเป็นหนึ่งในนั้นนะคะเพราะว่าถือเป็นสินค้าที่หลายๆคนมองข้ามไปอย่างฐานพลาสติกใช่ไหมคะที่เป็นรูปแบบที่อยู่ในสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆพี่เสือมองความท้าทายในการที่เขาเนี่ยสามารถเห็นโอกาสทางธุรกิจของสินค้าแบบนี้ยังไงบ้างอะคะ
ครับตอนที่ได้รู้จักบริษัทนี้ครับผมก็รู้สึกว่าบริษัทนี้น่าสนใจมากๆเพราะว่าพอย้อนกลับไปดูตอนเริ่มต้นของเขาว่าเขาเริ่มธุรกิจอย่างไรนะครับก็ได้ค้นพบว่าคุณประทีปเนี่ยมีทักษะของการเป็นเซลล์ที่เก่งมากได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าและลูกค้าต่างประเทศก็ให้โอกาสมาว่าจะเริ่มธุรกิจแบบนี้ด้วยการผันตัวมาเป็นผู้ผลิตได้อย่างไรบ้าง
ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ
ผมคิดว่าการได้โอกาสแบบนี้เองสำหรับคนทั่วไปแล้วไม่ง่ายเลย
อืม
ถ้าไม่สร้างความเชื่อมั่นไม่สร้างการบริการที่ดีมาตลอดจนเกิดความไว้วางใจผมคิดว่าโอกาสแบบนี้เองไม่ใช่ทุกคนที่จะหาได้มาแต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าเมื่อคุณประทีปได้โอกาสมาแล้วเขาก็พัฒนาอย่างต่อเนื่อง
อือฮึ ค่ะ
จนลูกค้ายิ่งไว้วางใจเพิ่มขึ้นขยายโรงงานจาก1กลายเป็น2ซึ่งทำให้เห็นว่าเขามีมิติการพัฒนาที่ดีเยี่ยมจน SME ควรจะดูเป็นตัวอย่างเลยครับ
การเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสของเขาจากที่เคยเจ็บนะคะจากที่หุ้นส่วนเนี่ยอาจจะมีการทุจริตกับทางด้านของบริษัทเองกลายเป็นโอกาสให้เขาเนี่ยสามารถระมัดระวังมากขึ้นเองตรงนี้ถือเป็นบทเรียนสำคัญที่ SME ท่านอื่นๆควรนำไปประยุกต์ใช้ด้วยหรือเปล่าอะคะ
ใช่เลยครับแล้วก็ในแง่มุมหลายๆความคิดอย่างที่เราได้ฟังคุณประทีปพูดเนี่ยจะเห็นว่าเขามีความระมัดระวังมากในการลงทุนในการจับจ่ายใช้สอยแล้วก็เห็นเม็ดเงินนี้มีคุณค่าสูงมาก
อือฮึ ค่ะ อืม
แล้วรู้ว่าด้วยกำลังการเริ่มต้นเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีกำลังมากมายนักแต่ก็พยายามจะไปซื้อเห็นบอกว่ามีซื้อตั้งแต่สินค้า
ค่ะ
second hand เครื่องจักร second hand มาแล้วก็มาประยุกต์ใช้จนเกิดประสิทธิภาพสูง
ค่ะ
แล้วก็เพิ่มเติมเอาพัฒนาคนพัฒนาเครื่องจักรพัฒนาองค์ความรู้แล้วก็ดูแลคนอย่างดีเพื่อให้ลูกค้าได้ของที่ถูกและดีและรวดเร็วเนี่ยผมคิดว่ามุมที่เขาบริหารจัดการแล้วเอาความเสี่ยงเข้ามาและป้องกันไม่ให้เกิดการผิดพลาดซ้ำจึงการทำงานแบบป้องกันความเสี่ยงผ่านการดูแลอย่างรอบคอบผมว่ามิตินี้เองก็เช่นเดียวกันครับคุณเฟิร์นครับว่า
อืม ค่ะ อือฮึ
SME น่าดูเป็นตัวอย่างมากๆเลยครับ
ค่ะธุรกิจเขาเนี่ยอย่างที่เราทราบกันว่าส่งออก 100% เลยนะคะตรงนี้ต้องยอมรับว่าตั้งแต่เราคุยใน SME มีกึ๋นมาไม่มีธุรกิจไหนที่ทำธุรกิจส่งออก 100% เลยความต่างตรงนี้เองถือว่าเป็นสิ่งที่มีความน่าสนใจในประเด็นไหนบ้างในมุมมองของนักพัฒนา
ครับ
SME อย่างพี่เสือคะ
ขออยากมองเป็น in general เลยนะครับขอเป็นแบบทั่วๆไปนะครับเพราะว่าถ้าอย่างเราทราบดีว่าถ้าเกิดเราวางไข่อยู่ในตะกร้าใบเดียวเกิดวันดีคืนดีมีผลกระทบขึ้นมาก็อาจจะเสียหายได้นี่คือทั่วๆไป
อือฮึ ค่ะ อืม
อย่างของคุณประทีปเองผมเชื่อว่าเขาได้ connection ที่ดีเขาได้คู่ค้าที่ดีที่จับมือกันมานานแล้วเดี๋ยวการเขามีการพัฒนาสินค้าของเขาให้ถูกเร็วแล้วก็ดีเนี่ยทำให้เราเกิดความไว้วางใจ
ค่ะ อืม
แต่อย่างไรก็ตามผมเชื่อว่า น่าจะเพิ่มฐานลูกค้ารายใหม่ ๆ
อ
ตลาดใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นได้เพราะว่าตอนนี้มีประสบการณ์การทำงานมา
ืม
10 กว่าปีที่เห็นว่ามีทักษะที่ดี
ค่ะ
แล้วก็มีความไว้วางใจจนถึงการพัฒนาไปสู่รูปแบบธุรกิจอื่นๆด้วยที่ตอนนี้รุ่นลูกก็เริ่มเข้ามามีบทบาทเกี่ยวข้อง
อือฮึ
ผมคิดว่าจากการส่งออก 100%เนี่ยผมยังมองว่าก็ยังเป็นโอยังไปได้อยู่ แต่เพียงแต่ว่าอาจจะควรจะขยายฐานลูกค้าให้กระจาย
อ
ซึ่งอาจืจะเป็น 2 3 ประเทศ
ม
หรือว่าแล้วแต่แบ่งไปทำทวีป ผมคิดว่าทั้งนั้นทั้งนั้นเองเนี่ยตอนนี้เอเชียเรากำลังมี power ใช่ไหมครับ
ค่ะ
การค้าขายในเอเชียกำลังจะมีบทบาทสูงขึ้นเรื่อยๆผมว่าการขายญี่ปุ่นไปได้อยู่แล้วเนี่ย
อือฮึ
มันก็สามารถมาขายใน AEC ได้
อ
ขายในสิงคืโปร์ขายในมาเลเซียหรือขายในประเทศไทยหรือขายในเมืองจีนหรือขายในเกาหลี
ม ค่ะ
เพราะฉะนั้นมุมต่างๆเหล่านี้เองเนี่ยเป็นช่องทางการตลาดทั้งสิ้น แล้วด้วยทักษะการเป็นนักขายของคุณประทีปรวมถึงการพัฒนาดูแลองค์กรอย่างดีมา
อือฮึ
ผมเชื่อว่าความสามารถในการแข่งขันน่าจะมี ก็อยากจะเชียร์เช่นเดียวกันครับว่าจากส่งออก
ค่ะ
100%ก็ลองส่งออกต่อได้ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะกระจายความเสี่ยง เพื่อให้มีฐานลูกค้าหลายประเทศเพิ่มขึ้น หลายรายเพิ่มขึ้น
อือฮึ
แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ diversify ไปสู่ธุรกิจอื่นด้วย เพราะว่าตอนนี้มันเป็นโอกาสของคนที่คว้าได้ไว แล้วท่านมีทัก
ค่ะ